ค่าเทอมเป็นหมื่นแม่ควักแบงค์20ให้ไปจ่ายค่าเทอมก็คือแม่ค้าไปไหนแล้วคนก็ไม่ได้อ้าแขนรับตลอดเวลาโดนดูถูกเหยียดหยามเยอะเลยเมื่อก่อนตอนที่พี่ขายใหม่ๆขายไม่ได้เลยไม่สบายเลยที่นอนก็จะแคบๆแบบนี้สุภาษิตที่เขาบอกว่าเสื่อผืนหมอนใบอย่างนั้นเลยเป็นกะละแมที่ใช้น้ำตาลโตนดแท้ก็จะมีความหอมที่พิเศษในขณะทานเนี่ยมันจะขึ้นจมูกเลยทั้งหวานทั้งมันกะทิเนื้อเหนียวนุ่มความหวานความมันก็คือมีครบเลยสามารถทานได้ทุกวัยขายจนกวนไม่ทันยังไงเราจะไม่เคยทิ้งในเรื่องของคุณภาพถ้าคิดเป็นกิโล800กว่ากิโลประมาณ 500,000 บาท 2 วันล้านได้ทั้งคุณภาพได้ทั้งความอร่อยราคาจับต้องได้มาจากกรุงเทพมาจากภาคอีสานไปที่ไหนเขาก็จะตามไปซื้อคนเดียวแทบจะเหมาทั้งร้านเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของกาละแมแม่สุนันท์ก็คือมาตั้งแต่รุ่นคุณย่าคุณยายสมัยก่อนก็กรรมวิธีหรือว่าการออกบูธก็ไม่ใช่แบบนี้ค่ะน่าจะประมาณ60 ปีแล้วค่ะส่งต่อรุ่นนี้เป็นรุ่นที่3สูตรมาจากปู่ย่าตายายแล้วก็มาถึงรุ่นพ่อแต่ว่ามายุคที่3คือยุคเราก็คือมีการปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยใหม่มากขึ้นมีการปรับเทคนิคปรับสูตรนิดหน่อยตั้งแต่เริ่มต้นเลยยังไม่มีความสม่ำเสมอจะโดนตำหนิลูกค้าก็ไม่ได้ซื้อต่อเนื่องในขั้นตอนการผลิตก็ยังไม่ได้มาตรฐานหรือว่าคงที่เจอของไม่ได้สเปคแล้วเราไม่ได้ตรวจสอบปัญหาค่อนข้างหลากหลายก็พยายามควบคุมมาได้จนถึงปัจจุบันเป็นสูตรที่คงที่ซื้อเมื่อไหร่ก็รสชาตินี้เลยค่ะ จุดเด่นของร้านเราเป็นกะละแมที่ใช้น้ำตาลโตนดแท้ในจังหวัดเพชรบุรีเลยก็จะมีความหอมที่พิเศษทั้งหวานทั้งมันกะทิใครที่เคยทานแม่สุนันท์จะทราบดีว่าเนื้อเหนียวนุ่มความหวานความมันก็คือมีครบจะไม่หวานโดดเพราะว่าเรามีโจทย์ว่าคนรุ่นใหม่ปัจจุบันรักสุขภาพจะไม่ค่อยทานหวานเท่าไหร่ก็เลยมาปรับให้เป็นหวานมันการบริการของพนักงานอย่างจริงใจซื่อสัตย์ต่อลูกค้ามากที่สุดมีทั้งหมด6รสชาติค่ะตอนนี้มีดั้งเดิมใบเตยทุเรียนมันม่วงชาไทยแล้วก็รสสุดท้ายน้องใหม่เป็นกาแฟค่ะชิ้นละ35นะคะ3ชิ้น100 บาทยอดเยอะสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 คนเดียวแทบจะเหมาทั้งร้านอีกสูตรประมาณ800กว่ากิโลเฉลี่ยกับยอดขายก็จะประมาณ 500,000 บาท2วันล้านเสาร์อาทิตย์เป็นช่วงวันหยุดพอดี อันนี้เราพามาดูหลังร้านนะคะก็จะยกเตามากวนกันที่งานเลยทุกคนมั่นใจได้เลยเรากวนสดกวนใหม่กันทุกวันนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างของกะละแมกะทิสดรสดั้งเดิมเราจะใช้หัวกะทิข้นๆเลยอันนี้คั้นสดนะคะแล้วก็มาใส่กับน้ำตาลโตนดหอมมากๆก็จะเคี่ยวตรงนี้ค่ะจนเป็นสีเหลืองทองแบบนี้อันนี้ก็คือใกล้จะใช้ได้แล้วน้ำตาลได้ที่เราก็จะมีการใส่แป้งข้าวเหนียวเคี่ยว2ชั่วโมงถ้าประสบการณ์ไม่เยอะมันอาจจะผิดพลาดที่ว่าเนื้ออาจจะติดมือได้พอตักออกไปแล้วพอเย็นปุ๊บเนื้อจะเด้งเลยเนื้อจะพอดีเลยทุกกระทะจะต้องเป็นแบบนี้ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นถ้าสมัยย่าคุณยายทำขนมโบราณเขาจะเรียกว่าล่องหัวกะทิอันนี้คือหัวกะทิข้นๆไม่ผสมน้ำเลยใส่ไปแบบนี้นะคะให้ได้รสชาติที่มันนะคะมันจะหอมกะทิเป็นพิเศษเลยค่ะพอทำแบบนี้แล้วกะละแมเหมือนอยู่ได้นานอันนี้เป็นเทคนิคของทางร้านยืดอายุไปได้อีก 5-7 วัน เคยคิดตอนเด็กๆว่าการเรียนจบปริญญาแล้วการนั่งทำงานเงินเดือนสูงๆนั่นคือชีวิตประสบความสำเร็จแล้วพี่เคยทำงานบริษัทมา2 ปีแต่ว่าลองไปทำจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตเราค่อนข้างไม่ใช่ตัวตนเราก็เลยลองหันกลับมาที่บ้านอาชีพที่เราผูกพันมาตั้งแต่เด็กแต่เรามองข้ามเริ่มมาทำแล้วเริ่มสนุกการตอบรับดีมันก็เลยทำให้เราพัฒนาอย่างต่อเนื่องเราก็มีกำลังใจในการสร้างสรรค์กาละแมเนี่ยปู่ย่าตายายเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาเลี้ยงเราอีกทีหนึ่งเลี้ยงตัวเองจนมีทุกวันนี้ก็เพราะอาชีพนี้ฝากร้านกาละแมแม่สุนันท์ด้วยนะคะเป็นกาละแมสำหรับคนรุ่นใหม่ใครที่อยากทานกาละแมของเราสามารถสั่งได้ที่ช่องทาง Facebook Shopee กาละแมแม่สุนันท์ TikTok ลูกตาลกาละแมแม่สุนันท์ถ้าอยากมาอุดหนุนที่หน้าร้านตอนนี้จะอยู่กันที่งานเจ้าพ่อพญาแลชัยภูมินะคะใครอยู่ใกล้ไปอุดหนุนที่งานได้กาละแมแม่สุนันท์กาละแมโบราณที่ใครทานก็บอกว่าติดใจค่ะ